ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้ว เกิดคดีสะเทือนขวัญฆ่าล้างครัวรวดเดียวห้าศพขึ้นในกรุงเทพมหานคร โดยคนร้ายหรือขนเอาทรัพย์สินภายในบ้านไปจำนวนหนึ่ง เพื่อบิดเบือนคดีให้เป็นการปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นการฆ่าล้างแค้น หลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถปิดคดีนี้ลงได้ นอกจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พบในบ้านหลังเกิดเหตุคือ รอยเท้าของคนร้ายแล้ว ข้อมูลที่ผู้ตายบันทึกลงในแฟลชไดรฟ์ยังเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถแกะรอยคนร้าย จนสามารถติดตามจับกุมมาดำเนินคดีได้สำเร็จ คดีสะเทือนขวัญคดีนี้เกิดขึ้นที่คฤหาสน์หรูสไตล์ยุโรป ปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ มีรั้วรอบขอบชิด ภายในซอยโพแก้ว ย่านบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร โดยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำรวจนครบาลลาดพร้าว ซึ่งขณะนั้นมีพันตำรวจเอกบุญส่ง นามกร ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการ ได้รับแจ้งเหตุก่อนจะประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และแพทย์นิติเวชเข้าตรวจสอบ ภายในบ้านพบร่องรอยรื้อค้น จนข้าวของกระจัดกระจาย บริเวณห้องครัว พบนายธนยศ ปทุมวาสนา วัย ห้าสิบสอง ปี เจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นนักธุรกิจโรงงานเฟอร์นิเจอร์ นอนหงายเสียชีวิต สวมเสื้อยืดลายสก๊อต นุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำ เสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า วัน โดยที่หน้าอกด้านซ้ายถูกยิงหนึ่งนัด กระสุนทะลุหัวใจ หน้าประตูห้องนอนชั้นล่าง พบศพนางกนกการ ภูทอง วัย สี่สิบแปด ปี ภรรยานายธนยศ สภาพนอนคว่ำหน้า เสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า วันเช่นกัน สวมเสื้อยืดสีชมพู นุ่งกางเกงยีนขายาว ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผล ที่บริเวณประตูห้องน้ำชั้นล่างด้านหลังบ้าน พบนางสำรองบัวแก้ว วัย สี่สิบเจ็ด ปี คนรับใช้ภายในบ้าน เสียชีวิตในสภาพถูกจับแขวนคอ ผูกติดกับลูกบิดประตูห้องน้ำ เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันกับสองศพแรก โดยศพ สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว กางเกงขาสั้นลายการ์ตูน ภายในห้องนอนชั้นสอง พบศพนายธนวัฒน์ หรือก๊อฟ ปทุมวาสนา วัย สิบห้า ปี บุตรชายนายธนยศ นอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นห้อง สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว นุ่งกางเกงยีนขายาว ตามร่างกายไม่พบบาดแผล ส่วนภายในห้องนอนใกล้กันพบศพนางสาวศศิมาหรือเกรซปทุมวาสนาวัยสิบเจ็ดปีบุตรสาวนายธนยศนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นห้องสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวนุ่งกางเกงยีนถูกคนร้ายใช้เทปกาวสีฟ้าพันที่ใบหน้าและที่ข้อเท้าถูกสายรัดผ้าม่านพันไว้ตรวจสอบตามร่างกายพบบาดแผลถูกยิงเข้าที่กลางหลังซึ่งศพทั้งสองเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันตำรวจตรวจสอบภายในบ้านพบรอยรองเท้าซึ่งคาดว่าเป็นของคนร้ายจำนวนมากจึงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกับรอยลายนิ้วมือแฝงซึ่งติดอยู่ตามข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจากการตรวจสอบภายในบ้านพบว่า ซี พี ยู คอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กของผู้ตายหายไป เช่นเดียวกับพระเครื่องและพระพุทธรูปบูชาที่หายไปบางส่วนและพบทรัพย์สินอีกจำนวนหนึ่งถูกเก็บใส่กระเป๋าสัมภาระแล้วแต่คนร้ายไม่ได้เอาไป ตำรวจยังตรวจพบสัญญาเงินกู้เอกสารทางธุรกิจและแฟลชไดรฟ์ที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับหนี้สินที่บุคคลรายหนึ่งค้างชำระกับผู้ตายเป็นเงินหลายสิบล้านบาทนอกจากนี้ยังมีเอกสารเขียนด้วยลายมือของนายธนยศ อ้างถึงบุคคลรายหนึ่งที่ถูกเข้ามาบอกให้ระวังตัว ขณะที่ญาติผู้ตายให้เบาะแสตำรวจว่าผู้ตายเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ เอส พี ซี Furniture ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุรวมถึงรับงานตกแต่งภายในตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ รวมถึงยังทำธุรกิจค้าขายที่ดิน และทำรีสอร์ทพบผู้ตายครั้งหลังสุดก่อนพบศพแปดวันที่โรงงานหลังจากนั้นก็ไม่พบกันอีกเลยโดยก่อนพบศพไม่สามารถติดต่อผู้ตายได้จึงมาหาที่บ้านแต่เมื่อกดออดไม่มีใครมาเปิดประตูและไม่พบว่ารถเอาผาดที่ผู้ตายใช้อยู่จอดอยู่ในบ้านจึงคิดว่าคงออกไปเที่ยวนอกบ้านกันญาติผู้ตายให้เบาะแสตำรวจชุดคลี่คลายคดีกระทั่งเมื่อวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นวันที่ผู้ตายต้องจ่ายค่าแรงให้คนงานภายในโรงงานแต่เมื่อถึงเวลาญาติผู้ตายกลับได้รับแจ้งว่าผู้ตายไม่ได้เดินทางเข้าไปยังโรงงานญาติผู้ตายรายนี้จึงเข้าไปตรวจสอบที่โรงงานพบแฟกแจ้งจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งหนึ่งว่าพบรถตู้ของผู้ตายจอดอยู่ที่หน้าวัดป้อมแก้วจังหวัดสมุทรสงครามโดยมีกุญแจเสียบคาอยู่จึงประสานให้ญาติอีกคนไปตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวเป็นของผู้ตายจริงแต่กลับไม่พบตัวนายธนยศและครอบครัว ญาติผู้ตายเชื่อว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายกับครอบครัวผู้ตายจึงรีบเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านโดยไม่ลืมประสานขอความช่วยเหลือจากตำรวจซึ่งเมื่อไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุพบว่าประตูไม่ได้ล็อกและมีกลิ่นเหม็นโชยอย่างรุนแรงเมื่อเข้าไปตรวจสอบจึงพบศพผู้ตายทั้งห้าศพจากหลักฐานที่พบตำรวจไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ธรรมดาโดยร่องรอยที่พบในจุดเกิดเหตุบ่งบอกชัดเจนว่าคนร้ายไม่ได้มีคนเดียว ข้าวของภายในบ้านที่ถูกรื้อค้นจนกระจัดกระจายดูเผินๆเหมือนคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวนักธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ตระกูลปทุมวาสนาจะเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์ธรรมดาแต่การสูญหายไปของคอมพิวเตอร์ พี ซี หนึ่งเครื่องและโน้ตบุ๊กอีกสามเครื่องกลายเป็นชนวนให้ตำรวจสงสัยว่าแท้ที่จริงแล้วคนร้าย อาจมีเจตนาแฝงในเรื่องอื่นที่ต้องการฆ่าเหยื่อแล้วอำพรางคดีจัดฉากให้เป็นการฆ่าชิงทรัพย์หลังเกิดเหตุคดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ประสานกับชุดสืบสวนของกองปราบปรามเพื่อร่วมกันคลี่คลายคดีโดยได้พยายามตรวจสอบภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดในละแวกใกล้เคียงรวมถึงตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายที่คนร้ายนำติดตัวไปโดยเฉพาะโทรศัพท์ของผู้ตายจำนวนสี่เครื่อง หลังพบศพผู้ตายทั้งห้าคนนานเจ็ดวันตำรวจ พบเบาะแสสำคัญ ที่นำไปสู่การจับกุมคนร้ายคือการตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์ของผู้ตายถูกนำไปขายให้ร้านโทรศัพท์มือสองเบาะแสดังกล่าวนำไปสู่การจู่โจมเข้าควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคนคือนายวันชัยอ้นปันหรือแดงอายุห้าสิบแปดปีและนายปริทัศน์นุ่มน้อยหรือยี อายุห้าสิบสองปี ตำรวจควบคุมตัวทั้งสอง ได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในซอยทุ่งมังกรเจ็ดแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางในคดีเช่นเครื่องช็อตไฟฟ้าถุงมือยางอุปกรณ์งัดแงะและกระดาษแผนที่บ้านพักผู้ตาย วันชัยซึ่งขับรถแท็กซี่อยู่ด้วยกันชวนมาทำงานสบายๆเพียงแค่เข้าไปในบ้าน แล้วจับเจ้าของบ้านมัดแล้วเอาทรัพย์สินเท่านั้นวันเกิดเหตุนั่งแท็กซี่เข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุโดยวันชัยลงไปกดกริ่งหน้าบ้านแล้วบอกกับคนรับใช้ในบ้านว่ามาหาเฮียหลังคนรับใช้เปิดประตูก็จับมัดแล้วขังไว้ในห้องน้ำชั้นล่างแล้วเดินขึ้นบันไดชั้นบนเคาะห้องลูกชายเจ้าของบ้านจนเปิดประตูออกมาจึงจับตัวมัดไว้นายปริทัศน์ยอมรับต่อตำรวจหลังถูกจับกุมนายปริทัศน์อ้างด้วยว่าขณะเกิดเหตุหลังมัดตัวลูกชายเจ้าของบ้านแล้วนายวันชัยเคาะห้องลูกสาวของเจ้าของบ้านต่อระหว่างที่เด็กออกมานายวันชัยก็เอาปืนจ่อแต่เด็กปัดปืนออกปืนจึงลั่นใส่ลูกสาวเจ้าของบ้านล้มลง จากนั้นจึงเข้าไปค้นหาทรัพย์สินตามห้องต่างๆกระทั่งผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนายธนายศปทุมวสนาเจ้าของบ้านและนางกนกการโพทองซึ่งเป็นภรรยากลับมาถึงบ้านจึงช่วยกันจับตัวโดยนายวันชัยได้ยิงนายธนายศส่วนนางกนกการได้นำไปขังไว้อีกห้องโดยนายวันชัยนำโน้ตบุ๊กไปสามตัวโทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง คอมพิวเตอร์หนึ่งตัว และเงินสดอีก สองหมื่น บาทไปขึ้นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าเอาผาดสีขาวของเจ้าของบ้านขับหลบหนีไป แล้วนำรถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถวัดป้อมแก้วจังหวัดสมุทรสงคราม คำให้การของนายปริทัศน์มีประโยชน์ต่อรูปคดีบางส่วนแต่จากการสอบถามตำรวจเชื่อว่านายปริทัศน์ปิดบังข้อเท็จจริงบางอย่าง และที่สำคัญคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะรอยเท้าที่พบในบ้านหลังเกิดเหตุซึ่งคาดว่าเป็นของคนร้ายซึ่งมีจำนวนมากและขนาดแตกต่างกันซึ่งหลักฐานที่พบดังกล่าวบ่งบอกว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคนนำมาสู่ข้อสงสัยในการแกะรอยหาตัวคนร้ายทั้งหมดตำรวจพยายามสอบเค้นผู้ต้องหาที่จับกุมได้กระทั่งทราบว่า คนร้ายที่ลงมือสังหารครอบครัวปทุมวาสนาในครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงสองคนแต่ยังมีนายธรายุทธแสนสุขหรือเจี๊ยบ และนายอำนาจภราดรพิทักษ์หรือโอร่วมกันก่อเหตุด้วย โดยแบ่งหน้าที่กันทำซึ่งนายวันชัยเป็นผู้ใช้ปืนยิงนายธนายศ และบุตรสาวที่เหลือใช้กำลังจับมัดและบีบคอภรรยาและบุตรชายรวมถึงจับคนรับใช้แขวนคอกับลูกบิดประตูจนเสียชีวิตหลังทราบเบาะแสดังกล่าวตำรวจติดตามจับนายธรายุทธและนายอำนาจได้หลังจากควบคุมผู้ต้องหาสองรายแรกนานสองสัปดาห์การควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนประกอบกับการขยายผลของตำรวจยิ่งมั่นใจว่าคดีนี้ไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์แต่เป็นการบงการฆ่าที่หวังผลทางธุรกิจหรือการฆ่าล้างหนี้เพราะการตรวจสอบของตำรวจพบว่านอกจากผู้ตายจะทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์แล้วยังทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าที่ดินและปล่อยเงินกู้ซึ่งประเด็นนี้กลายเป็นข้อสงสัยอาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่นำมาสู่คดีฆาตกรรมเพราะลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายดูมีเจตนาจะแย่งชิงหลักฐานอะไรบางอย่างโดยเฉพาะการหยิบฉวยเอาคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหนึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กอีกสามเครื่องไปด้วยทั้งที่ผู้ก่อเหตุไม่น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ตำรวจพยายามตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด ที่บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและโน้ตบุ๊กทั้งสี่เครื่องเพราะเชื่อว่า น่าจะเชื่อมโยงไปยังสาเหตุที่แท้จริงรวมถึงยังตรวจสอบอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบพกพาหรือแฟลชไดรฟ์ของนางกนกการที่พบในบ้านหลังเกิดเหตุด้วย และนั่นนำมาสู่ความกระจ่างของคดีในแฟลชไดรฟ์ดังกล่าวพบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการทำธุรกิจรวมทั้งได้ระบายความในใจระบุถึงเงินกู้ค้างชำระหลายสิบล้านบาทของคนรู้จักคนหนึ่งซึ่งระบุถึงการหลอกลวงให้ทำธุรกิจบริษัท ที เอส Herb จำกัดจนต้องสูญเงินอีกกว่าสิบล้านบาท ตำรวจยังพบเอกสารเขียนด้วยลายมือของนายธนายศระบุว่ามีคนใกล้ชิดของบุคคล ที่ทำธุรกิจด้วยโทรศัพท์มาในทำนองข่มขู่ให้ระวังตัวอีกด้วยยิ่งเพิ่มน้ำหนักของปมสังหารไปในเรื่องฆ่าล้างหนี้ ข้อมูลที่ได้จากแฟลชไดรฟ์ กลายเป็นเบาะแสสำคัญ ที่ทำให้ตำรวจปิดคดีนี้ได้สำเร็จ ความพยายามในการนำคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหนึ่งเครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกสามเครื่อง ออกจากคฤหาสน์หรูสไตล์ยุโรป ย่านลาดพร้าว ทั้งที่ผู้ก่อเหตุมีอาชีพขับรถแท็กซี่ และไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เป็นพิเศษ กลายเป็นข้อสงสัยสำคัญ ที่ทำให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีฆ่าล้างครัว ครอบครัวปทุมวาสนา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปักใจเชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้นไม่ใช่คดีฆ่าชิงทรัพย์ ครอบครัวเศรษฐีร้านเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา แต่คนร้ายน่าจะมีเจตนาแอบแฝง ความผิดปกติดังกล่าวนำมาสู่การแสวงหาหลักฐานเชื่อมโยง นำไปสู่ปมสังหาร ครอบครัวปทุมวาสนาที่แท้จริง กระดาษจดบันทึกขนาดไม่ใหญ่นัก มีข้อความเขียนด้วยลายมือ ซึ่งเมื่อนำไปผ่านกระบวนการตรวจสอบลายมือของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานแล้วยืนยันว่าเป็นลายมือของนายธนยศปทุมวาสนา หัวหน้าครอบครัว ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าศพ มีข้อความระบุในทำนองว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับนายพงษ์พันธ์ สุภรัศมี ซึ่งเป็นลูกหนี้ของครอบครัวผู้ตาย โทรศัพท์มาบอกว่าให้ระวังตัว กระดาษจดบันทึกชิ้นนี้จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงไปได้ว่าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นน่าจะมีชนวนเหตุมาจากการเจตนาฆ่าเพื่อล้างหนี้ แต่คนร้ายที่ลงมือจัดฉากให้เป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพื่ออำพรางคดี หลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจพบในบ้านหลังเกิดเหตุอีกชิ้นหนึ่งคือ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบพกพาหรือแฟลชไดรฟ์ของนางกนกการโพทองภรรยาของนายธนยศซึ่งเสียชีวิตด้วย ในแฟลชไดรฟ์มีการบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับการทำธุรกิจอยู่จำนวนหนึ่ง รวมทั้งข้อความที่ระบายความในใจ ซึ่งเป็นข้อความหนักใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ซึ่งนางกนกการทำร่วมกับนายธนกรสมบูรณ์ชัย ที่สำคัญคือข้อมูลหนี้ค้างชำระที่นายธนกรเป็นหนี้นางกนกการหลายสิบล้านบาท รวมถึงการหลอกลวงให้นางกนกการ ลงทุนเปิดบริษัท ที เอส Herb จำกัด จนต้องสูญเสียเงินอีกสิบล้านบาท ข้อมูลที่พบตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นปมนำไปสู่การสังหารฆ่าล้างครัว ซึ่งหลังพบเบาะแสดังกล่าวแล้ว ได้มีการขยายผล กระทั่งทราบว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นางกนกการไปรู้จักกับนายธนกร ซึ่งนำโฉนดที่ดิน ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี จำนวนสิบไร่ มาจำนองฝากขาย ไว้กับนางกนกการ มูลค่า แปดจุดห้า ล้านบาท และในปีเดียวกัน นายธนกรยังได้ทำสัญญาเงินกู้ กับนางกนกการอีก สอง ล้านบาท รวมยอดเงินพร้อมดอกเบี้ย เป็นเงินจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด นางกนกการมีความสนใจธุรกิจผลิตแชมพู สบู่ น้ำหอมสกัดจากสมุนไพร นายธนกรจึงชักชวนให้ร่วมเปิดบริษัท ที เอส Herb จำกัด ในพื้นที่อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และได้ชักชวนนำนายพงษ์พันธ์ สุภรัศมี มาเป็นผู้จัดการบริษัทที่ตั้งขึ้น โดยนายธนกรอ้างว่านายพงษ์พันธ์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสบู่ และแชมพูสมุนไพร ซึ่งนางกนกการเห็นด้วย และจ่ายค่าจ้างให้นายพงษ์พันธ์เป็นเงินเดือน เดือนละ สี่หมื่น บาท และโบนัส สองล้านบาทต่อปี หลังบริษัทดำเนินกิจการไม่นาน นางกนกการรู้ตัวว่าถูกหลอก จึงประกาศปิดกิจการ นำไปสู่ความไม่พอใจของนายธนกรเป็นอย่างมาก และเกิดกรณีนายพงษ์พันธ์ยื่นฟ้องร้องต่อศาลแรงงาน เรียกร้องค่าชดเชยเงินเดือน และโบนัสกว่า สองล้านบาท ซึ่งข้อมูลที่ได้เพิ่มน้ำหนักถึงสาเหตุ ที่นำไปสู่การสังหารมากขึ้น ส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คน คือนายวันชัยอ้นปัน หรือแดง นายปริทัศน์นุ่มน้อย หรือยี นายธรายุทธแสนสุข หรือเจี๊ยบ และนายอำนาจ พราดอนพิทักษ์ หรือโอ ทราบว่าผู้ที่รับงานสังหารครอบครัวปทุมวัฒนาครั้งนี้ คือนายวันชัย รับบทบาทหลักในการรับงานมาจากผู้จ้างวาน และจัดหาทีมสังหาร ตำรวจได้แกะรอยการเชื่อมต่อของนายวันชัยกับบุคคลอื่น ในห้วงระหว่างเกิดเหตุพบว่ามีการติดต่อกับนายพงษ์พันธ์หลายครั้ง จึงได้ตรวจสอบข้อมูลในทะเบียนราษฎร์ แล้วนำภาพถ่ายมาให้กลุ่มผู้ต้องหาดู เพื่อสอบถามความเชื่อมโยง ซึ่งได้รับคำตอบจากนายอำนาจ หนึ่งในทีมสังหารว่า ในวันเกิดเหตุ นายพงษ์พันธ์ทำหน้าที่ขับรถไปรับส่ง ยังบ้านเกิดเหตุ ระหว่างอยู่บนรถ นายพงษ์พันธ์สั่งห้ามยุ่งกับเด็ก เพราะเป็นลูกหลานกัน โดยกำชับให้เอาเฉพาะแผ่นพับ และโฉนดที่ดิน นายอำนาจให้ข้อมูลต่อตำรวจชุดคลี่คลายคดี หลังพยานหลักฐานมีความแน่ชัดว่า คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ในคฤหาสน์หรูสไตล์ยุโรป ย่านลาดพร้าว ไม่ใช่การชิงทรัพย์เศรษฐีธรรมดา แต่เป็นการใช้จ้างวานเพื่อล้างหนี้ โดยผู้ต้องหาให้การซัดทอดถึงผู้บงการ นำมาสู่การออกหมายจับนายธนากร ซึ่งอยู่ในฐานะลูกหนี้ และอดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจของครอบครัวผู้ตาย และนายพงษ์พันธ์ในฐานะอดีตลูกจ้าง และคู่ความ หลังมีเรื่องฟ้องร้องกันที่ศาลแรงงาน หลังศาลอนุมัติหมายจับ ได้ติดตามจับกุมตัวนายธนากร และนายพงษ์พันธ์ได้ที่บ้านพักในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังเกิดเหตุประมาณ สาม เดือน แต่ในการจับกุมนั้น ทั้งสองคนซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาฐานความผิดร่วมกันใช้จ้างวาน ให้ผู้อื่นกระทำความผิด ต่างให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ศาลอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ ออ่าง สองสามสี่เจ็ด ทับสองห้าห้าสอง ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาเก้าเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายวันชัยหรือจ่าแดงอ้นปัน อายุ หกสิบเอ็ด ปี นายปริทัศน์นุ่มน้อย อายุ ห้าสิบห้า ปี นายธรายุทธ แสนสุข อายุ ห้าสิบ ปี และนายอำนาจ ภราดรพิทักษ์ อายุ สามสิบ ปี จำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ในฐานความผิดร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานโดยใช้อาวุธปืนร่วมกันมีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต การกระทำของจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ เป็นความผิดฐานฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และโดยทารุณโหดร้าย และปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายให้ประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งส่วนจำเลยที่ สองถึงสี่ ให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนมีประโยชน์ต่อการพิจารณาให้ลดโทษจากการประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตระหว่างที่ศาลกำลังอ่านคำพิพากษาจำเลยที่สอง มีอาการเครียดจัดถึงกับเข่าอ่อนทรุดตัวลงนั่งโดยเมื่อศาลตัดสินประหารชีวิตจำเลยที่สองได้ทรุดตัวลงนั่งอีกครั้งและเกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วนอุจจาระราดจนเหม็นไปทั่วทำให้จำเลยในคดีอื่นต้องย้ายออกไปข้างนอกห้องทันที ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ